ยังอยู่ที่เรื่องของทหารนะคะ แล้วก็เป็นพี่ๆทหารที่ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ค่ะ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง ส่งกำลังพลเข้าช่วยเหลือราษฎร ในพื้นที่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ที่ประสบวาตภัยบ้านเรือนได้รับความเสียหายค่ะ กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่ม ของคืนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
พบว่ามีหลังคาบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ในขั้นต้นนะคะ ทางท้องถิ่นเทศบาลตำบลบาว่าได้ส่งชุดสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น พร้อมทั้งรอประเมินความเสียหายในภาพรวมทั้งหมดค่ะ เพื่อขออนุมัติจัดหาวัสดุหลังคา เพื่อซ่อมแซมต่อไป และไม่พบว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะ ที่ตำบลบาว่าอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ